สนุกจังเลย อันนี้โขลาว ก็คือสะพานลาวสะพานลาวนะคะข้ามไปฝั่ง ลาวได้นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปชมประเพณีที่นี่กันนะคะ ประเพณีบั้งไฟนะคะ ปีหนึ่งก็จะมีแค่หนึ่งหนเองนะคะ ก็ให้พี่ๆทุกคนลองทายดูนะคะว่าที่ไหนกันนะคะ เพราะว่ามันคล้ายประเทศไทยมากเลยนะคะที่นี่
มาถึงแล้วนะคะ แต่ให้ทุกคนนะคะทายดูนะคะว่าที่นี่ที่ไหนนะคะเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปชมข้างในนู้นนะคะ น่าจะคุ้นกันอยู่เนาะ นั่นมันพูดอีสานไหม
ผู้โดยสาร
เพราะว่าเราอยู่ใกล้ ประเทศลาวนะคะ
นี่ไงสะพานลาวนะ
เห็นไหมเห็นไหม จำกันได้ยัง พูดญี่ปุ่นวันนี้นะคะหนีลูกเที่ยวหนึ่งวัน
อะไร
บรรยากาศในงานปอยนะคะ ก็จะมีผู้คนเนาะมาขายของกันเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแว่นตา เคสโทรศัพท์ของกินของใช้นะคะสวนสัตว์ก็มีนะคะโหปีหนึ่งก็จะมีแค่หนึ่งหนเองเนาะคนก็จะเยอะกันหน่อยนะคะดูนะคะ โอ้เขาบอกว่าที่นี่นะคะมีการแข่งเรือกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปชมพร้อมกันนะคะ ตอนมายังไม่ได้กินข้าวเลยเลยไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ว่ามีอะไรกินบ้างนะคะโอ้อันนี้ก็จะขาย ส้มตำนะคะ ของกินของใช้เนาะเอาอันนี้ก็ไส้กรอกอีสานนะคะ ไม้ละ20 บาทนะคะ ถือว่าแพงไหมก็แพงปกตินิดนึงนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะของ เชียงลาบนั่นเองนะคะโอ้มีภาษาไทยด้วยนะคะ ที่นี่นะคะจะนิยมใช้แต่เงินบาทนะคะ แล้วก็ เขียนภาษาไทยด้วยนะคะ ซึ่งมาก็ส่วนมากเราจะเห็นเขียนภาษาไทยเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านกับข้าวนะคะ ก็จะเขียนภาษาไทยเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เราจะเห็นแข่งเรืออยู่นะคะ เราไปดูกันนะคะว่าเขาเลิกหรือยังเนาะมาดูกันโอ้นี่นะคะเขาบอกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งทีมนะคะ ที่แข่งเรือกันเนาะ เพราะว่าเรามาสายนิดนึงนะคะ เราออกมาก็ประมาณเที่ยงแล้วเนาะก็เลยสายไปนิดนึงนะคะ ไม่ทันได้ดูเขาแข่งเรือเลยนะคะ อันนี้คือแข่งเรือน่าจะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ เห็นบอกว่ามีหลายทีมอยู่เหมือนกันนะคะ ทีมหนึ่งก็มี5คน5คนเนาะก็แข่งกันสองลำเองนะคะ นี่นะคะ อันนี้น่าจะแข่งเสร็จแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเรามาสายนะคะ เพราะว่าเขาแข่งกันเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าใครชนะหรือว่าใครแพ้นะคะ ตรงนี้เนาะเรามาไม่ทันแล้วนะคะ เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาใหม่มาเช้ากว่านี้นะคะ เพราะว่าเราจะมาเชียงลาบเนี่ยก็เพราะว่าเรามีธุระอีกเนาะตอนกลางวันนะคะ พี่นนท์มีธุระนะคะ ไม่มีใครขับรถมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงเนาะใช่ไหมไม่รู้ว่าเขาเรียกแม่น้ำโขงหรือเปล่า ถ้าเกิดไปทางฝั่งไทยเนี่ยจะเป็นแม่น้ำโขงนะคะอันนี้น้ำใสมากเลยนะคะน่าเล่นมากเลยนะคะดูนะคะ เดี๋ยวใหม่จะนั่งเรือข้ามไปฝั่งลาวนะคะ พาทุกคนนะคะไปชมบรรยากาศกันเนาะว่าที่ฝั่งลาวเขามีอะไรกันดูนะคะ ร้านอาหารเขียนภาษาไทยหมดเลยนะคะ แสดงว่าที่นี่นิยมใช้ภาษาไทยกันนะคะ แล้วก็ไปซื้อข้าวกล่องมา1กล่องนะคะ60 บาทนะคะ และน้ำอ้อยประมาณ20 บาทนะคะ ถือว่าแพงไหมก็นิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นงานปอยนะคะ โอเคเดี๋ยวจะไปถามคุณลุงเขานะคะว่านั่งเรือไปฝั่งนู้นเท่าไหร่นะคะ
น่ะลุงคนนี่ไปฝั่งลาวอ่ะก่อนให้ก็เหรอก่อนให้20 บาทเปิดปันคามหัวมีวัดก่อนคำอะไรอ่ะอ๋อ
ก็ไหนคือวะ
มีวัดก่อนคำอะไรก็ได้20 บาทละ
อ๋อสวัสดี
เออมือนะไปฝั่งคนน่ะ
กันเนี่ยกันไหน
กันนี่กี่ไรอ่ะ
ก็20 บาท
ก็ได้20 บาทกันป่ะ
เราก็นั่งเรือพร้อมที่จะไปแล้วนะคะ เพราะว่าค่าเรือ 20 บาทเองนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะคะในการนั่งเรือไปฝั่งลาวนะคะ
ไหนจับเลยโอ้เย็นเต้น้ำเย็นเต้เย็นน่ะเนาะเขาบอกน้ำเย็น น้ำเย็นเย็นนะคะโอ้ยเย็นเต้บ่ใครลุยน้ำ <laughs> บ่ใครลุยน้ำแล้วน้ำเย็น <laughs>
น้ำเย็นเย็น
น้ำเย็นนะคะ โอ้โคตรสนุกจังเลย อันนี้โขลาว ก็คือสะพานลาวสะพานลาวนะคะ ข้ามไปฝั่งลาวได้นะเดี๋ยวข้ามมา ฝั่งลาวนะคะ อ๋อ เขาจะมี โอ้ เลี้ยวของแล้ว ปันข้าม ไปที่ปูนอยู่อ่ะ อ๋อ ปันเออ โอ้ น้ำใสๆ เนาะ น้ำใสใสๆ ว่ะ
น้ำเขียวกุ้ยงิ้วเลยเนาะ
เออ น้ำเขียวกุ้ยงุยกำเดียว
เปิ้นก็เลยว่าคือน้ำพญานาคอะ
เนี่ย
อ๋อ ใสๆ มันเนาะ
น้ำใสๆ เนาะ เรามาถึงฝั่งลาวแล้วนะคะ เสีย 20 บาทเนาะ คิดว่าแพงนะคะ ไม่แพงเลย <laughs> 20 บาทเองนะคะ ก็เลยนั่งมาดูฝั่งประเทศลาวนะคะ ตอนนี้เราไปเที่ยวฝั่งลาวกันนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะใช้บัตรใช้อะไรเนาะ ไม่ต้องใช้เลยนะคะ ที่จริงเขาข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็เราก็เที่ยวตรงนี้เสร็จแล้วก็กลับนะคะ โอ้ นะคะ ฝั่งนู้นนะ เขาเฮ็ดป้อยนะคะ ก็คือจุดพลุด้วยนะคะ จุดพลุ จุดบั้งไฟนะคะ นี่น้ำใสมากนะคะ ดู โอ้ ตื่นเต้น เราไปทักทายพี่น้อง สปป.ลาวกันนะคะ นี่ แต่เขามีการปิดกั้นไว้เนาะ ไม่ให้ข้ามไปนะคะ ถ้าข้ามไปก็ต้องแบบนั่นหรือเปล่า ต้องตรวจอะไรหรือเปล่า โอ้ แต่คนมาไม่ค่อยเยอะนะ อะไรวะ แดดร้อนมากนะคะ เพราะว่าแดดร้อนก็เลยไม่เอาหยกมาด้วยนะคะ โอ้ ที่นี่มันใช้เงินกีบกะ เงินไทย เงินไทยก็ฮับกะ เงินไทยก็ฮับ
เงินไทย 30 อ่ะ
เงินไทย 30 เงินลาวนี่ 15,000
15,000
15,000 15,000 15,500 กีบเนาะ 15,500 กีบนะคะ สบาย
แก้วหนึ่งนะ
เอาอะไร เอาอะไร รับอะไร
แก้ว 30 บาท
แก้ว 30 บาท เราไม่มีเงินไทยเองอะ ไม่มีเงิน ไม่มีเงินลาว
ไม่มีเหรอ
มี อันนี้เป็นน้ำตั้ง น้ำหมากตั้น น้ำหมากตั้นนะคะ อ๋อ น้ำหมากตั้น เออ ภาษาคล้ายกันเนอะ
เป็นพี่น้องลาวเนาะ
ดอกหนึ่ง 15,000
15,000 ก็ 30 บาทเนาะ
ต้องเงินไทยเนาะ ไทย 30 บาท โอ้ ภาษาของกันเนอะ ภาษาเข้ากันอยู่นะ กำก็คือรอกัน
ภาษาลื้อกับภาษาขืน
น้ำหมากตั้นนะคะ ลองดูนะ ตันนะ หมักท่าน หมักท่านอ๋อภาษาลาวหมักท่านเนาะพอภาษาคืนนี่หมักตั้นนี่นะเนาะ เออเหมือนกันนะเนาะ <laughs> ใจอ่ะ นี่อุ้ยใส่กะทิด้วยนะเราลองดูนะไม่เคยลอง
ขายหาเจ้าคนไปในผู้มากก่อนนี่กินฟรีเลยเนี่ย
อ๋อลองดูนะ
แต่เนาะ
ลองดูนะคะน้ำหมักตั้นในภาษาไทยแบบนี้นะ
ฮะ
หมักตั้นภาษาไทยหรือ น้ำพุทรานะคะเอา
แก้ว
ฮะ
แก้วอะไรเดี๋ยว
แก้วเดียวก็พอเนาะเอาปั้นแก้วหนึ่งนะ แก้วหนึ่ง แก้วหนึ่ง ภาษาใกล้เคียงกันนะคะ <laughs> สองจอก โอ้อันนี้เป็นสังเนี่ย อันนี้เป็นสังเขาเส้นโค
เจ้าอะ
เขาเส้นโค อันนี้จกกะหือ
อะไรล่ะนะ
จกกะหือ จกหนึ่ง10 บาทอันนี้10 บาทว่ะเขาเส้นโค คนห้องยังเนี่ย ห้องสัง <laughs> เขาเส้นมีอ๋อโคมีว่ะโคมี ผัดบีนะคะ <laughs> ไม่เคยลองนะต้องลองนะ ต้องลองดูนะคะเขาใส่น้ำกะทิด้วย
30เนี่ยจ้า
30อ่ะ
อ่านเงินลาวเหรอ
ฮะ
อ่านเงินลาวอ่ะ
เอาอ่านเงินลาวมานก้าเงินไทยก็อ่านหนูก้า
อ่านเงินลาวเหรอ
ฮะอยากได้เงินลาวเหรอ
อืม
<laughs> มาประเทศลาวต้องอยากได้แบงค์ดาว
เงินกีบอะ
<laughs> แบงค์กีบเนาะ <laughs> อ่านเงินลาวก็ได้นี่ออกลาวแล้ว
อ่านเถอะ
ทอน20 บาทนะเนาะ
ก็ทาง20 บาทนั่นน่ะ
ทอน20 บาทนี่ก็
เอาเงินลาวไปที่ระลึกอะ
<laughs> เอาเงินลาวเป็นที่ระลึกอ่ะ เขาทอนเท่าไหร่นะ1,000นะ
10,000ว่า10,000
10,000เนาะ10,000 กีบใช่ไหม
สี่ครับ
10,000 กีบเนาะ
ฮะ
เอาทั้งกล้องล่ะ
อันนี้ก็เยอะ
มันก็เก็บไว้ว่า
เก็บไว้ที่ระลึกอะ
อันนี้ได้20 บาทเนาะอันนี้ได้20 บาท10,000 กีบได้20 บาทเอาตัวเองลองชิมดูก่อน เป็นยังไงรสชาติ
ก็
เหมือนบ๊วยไหม
เป็นบ๊วย
เหมือนบ๊วยนะไหนลองชิมดู มันก็เหมือนน้ำหมักตั้นนั่นน่ะออกเปรี้ยวๆจะมีกลิ่นหอมกะทินะคะ กินได้เอาวะฮะ จังอ่ะเอา
มา ผมก็กินอะไรใช่ไหม
เราไม่เคยกินนะคะแบบนี้ มันก็ออกเปรี้ยวๆอ่ะ
ของหวานเนาะ
มันเหมือนน้ำห้วยเนาะผสมกะทินิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะออกมันๆหอมๆน่ะ
ของประเทศลาว
หอมเหมือน พุทรา อร่อยอยู่ นะบอกว่าให้คนๆใช่ไหมอ๋อให้คนๆเข้ากันเราไม่คนเลยเนาะเราก็คิดว่าเขาราดหน้าแล้วก็
ต้องคนนะ
<laughs> ให้ <laughs> เราต้องคนๆก่อน คนให้เข้ากันนะคะ นะคะเราก็มาอุดหนุนนะคะอุดหนุนแม่ค้าที่ประเทศลาวนะคะกินน้ำสักจอกหนึ่งก็ยังดีเนาะ ก็ลองของแปลกนะคะน้ำพุทรานะคะซึ่งไม่เคยกินมาก่อนเลยเนาะมันก็อร่อยดีนะคะ แล้วก็ โอเคนะคะเดี๋ยวจะข้ามไปฝั่ง
ใกล้ๆนี่เขาจะพูดลื้ออยู่เนาะ
เป็นเรือเป็นเดือนเนาะ
ผมเมื่อกี้พูดลื้อเองเนี่ย
เออเป็นเดือยังไง ใจเราอะ
ลาวก็พูดลื้อไงนั่นเป็น
เรากับเรือมันก็เหมือนกันนะกันเนาะ
อันนี้เป็นโซนอะไรโซนภาคเหนือหรือเปล่าเนี่ย
โอ้
ภาคเหนือของลาวเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ต้องโซนภาคเหนือของลาว
เนาะ <laughs> กลับแล้วนะคะตอนนี้ เหมือนกันเนาะถ้ารถเรือสีดำนะเรือสีดำแล้วจะเป็นฝั่งลาวถ้าเรือฝั่งนู้นเราก็เป็นสีอะไรเมื่อกี้ไม่สังเกตอะสีแดงเหรออ๋อก็คือ ถ้าเรามาฝั่งลาวก็ฝั่งเราไปส่งเราเนาะถ้าเราจะมาฝั่งเมียนมาก็คือเมียนมามาส่งเราอะไรเงี้ยคนทาง นั่นน่ะเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นคนไทยลื้อเนาะโซนนี้เนาะหมู่บ้านไทยลื้อนะคะ ว้าย ว้าย จะไปก็ไม่บอกนะ <laughs> เนาะพาน้องหยกมาน่าจะสนุกได้นั่งเรือด้วย เย็นสบาย เออฝนตกอะ อันนี้เขาแข่งเรือกันเสร็จแล้วเหรอ เนาะเขาแข่งเรือกันเสร็จแล้วอะ
น่าจะเสร็จแล้วมั้ง
เหรอไม่ทันได้เห็นเนาะเห็นตอนอยู่เองอะ
ที่สองคนสองคันไม่เหรอ
สองคันนั่นก็นี่ก็เห็นเนี่ยมันแข่งกันนี่กะ
แต่อย่างนั้นจ้า
ถึงแล้ว มาเล่นน้ำกันนะคะน้ำที่นี่เย็นมาก เย็นสุดๆเลยเย็นเหมือนน้ำแข็งเลยนะคะ โอ้โหเขามา
พอมา
ที่เชียงลาบนะคะก็จะมีประเพณีนะคะก็คือจะมีเจ้าพ่อเมืองนะคะมานั่งตามซุ้มๆนะคะก็จะมีอยู่ประมาณ เห็น เขาบอกว่าประมาณ10นะคะ10เจ้าพ่อแบบนี้เนาะก็จะมีการนั่งแล้วก็ให้ศีลให้พรนะคะแล้วแต่ ศรัทธานะคะว่าเราจะทำบุญเท่าไหร่แบบนี้เนาะจะทำที่ไหนจะทำ องค์ไหนอะไรก็ได้หมดนะคะแล้วก็จะมนน้ำมนต์ให้เรากินนะคะบางทีก็กินเป็นเหล้านะคะเหล้าขาวเลยนะคะหรือว่าจะกินเป็นน้ำก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะมนเป็นน้ำนะคะ หรือว่าเป็นเหล้าขาวนะคะ ที่เขาวางข้างหน้าเนาะ ถ้ากินเหล้าขาวได้ก็ ดื่มเหล้าขาวไปเลย ถ้าดื่มไม่ได้ก็ ดื่มน้ำก็ได้ ดื่มน้ำแทนก็ได้นะคะ นี่เขาก็จะมีการมนแล้วก็ให้เรากินนะคะ ให้เราดื่มนั่นเองเนาะ นะคะ ก็จะมีพิธีอะไรของเขานะคะ นี่นะคะ จากที่ถามชาวบ้านนะคะ เขาก็บอกว่าเป็นเจ้าพ่อเมืองนะคะ ก็เหมือนคล้ายๆกับร่างทรงนั่นเองเนาะ ที่มาทำพิธีอะไรตรงนี้ ปีหนึ่งก็จะมีแค่1ครั้งเองนะคะ ที่จะมาให้ศีลให้พรกับชาวบ้านนะคะ ที่ศรัทธาหรือว่าเชื่ออะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะคะ แล้วแต่เลยเนาะว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ ก็ ถาม ชาวบ้านนะคะ ก็เขาก็เอาน้ำมาให้นะคะ เอาน้ำมาให้บอกว่ากินเหล้าไม่กินเหล้าได้ไหมอะไรแบบนี้เนาะ เขาก็ หยิบน้ำมาขวดหนึ่งนะคะ ก็จะมีการ จับอะไรออกมาก็ไม่รู้นะคะ พยายามมองแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรนะคะ ก็เหมือนเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นอะไรแบบนี้นะคะ เป็นยาทิพย์อะเนาะ ยาทิพย์เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ เขาก็ใส่ไปในน้ำแล้วก็มนให้เรานะคะ มนคาถาให้เราลืมนั่นเองนะคะ กินเพื่อเป็นสิริมงคลหรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วก็ลืมได้เลย แล้วแต่นะคะว่าเราจะลืมตอนไหนอะไรยังไงนะคะ <laughs> ประเพณีที่นี่ก็จะแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ว่าแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นร่างทรงที่ เชียงตุงนะคะ ก็มีให้เห็นอยู่นะคะ แต่จะไม่มีการทำพิธีอะไรแบบนี้เนาะ ช่วงสงกรานต์นะคะ หลังสงกรานต์เสร็จแล้วก็เขาจะมีการ ไหว้น้ำโขงมาทำพิธีตรงที่น้ำโขงอะไรแบบนี้ทุกๆปีนะคะ ก็จะมีแบบว่านับถือเจ้าพ่อเมืองอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมาทำพิธีอะไรต่างๆเนาะ น่าจะเป็นประเพณีของพี่น้องชาวเชียงลาบนะคะ การทำอะไรแบบนี้เนาะ เป็นประเพณีหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นการนับถือผีอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นการนับถือของพี่น้องชาวเชียงลาบกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนบั้งไฟนี้นะคะ ก็จะจุดตลอดเลยนะคะ จนหมดเลยนะคะ เพราะมีเยอะมากเลยนะคะ จากที่ถามชาวบ้านที่นี่นะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวสักพักเนี่ยจะมีการฟ้อนรำถวายตรงศาลเจ้าพ่อนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้รอชมจนถึงจบนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า จะมีการน่ะนำเจ้าพ่อนะคะนั่งเรือไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็กลับมาก็จะมีการแบบว่าสาดน้ำอะไรแบบนี้เนาะเหมือนเป็นการทำพิธีอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็จะถือนะคะจะ หลังจากนี้ไปนะคะห้ามตกปลาเบ็ดปลาหรือว่าห้ามอะไรสักอย่างนะห้ามประมาณ7วันนะคะห้ามเบ็ดห้ามเอาปลานะคะในแม่น้ำโขงนะคะประมาณ7วันเลย 3-7 วันนี้แหละเห็นเขาบอกแบบนี้นะคะโอเคนะคะคลิปนี้ก็เราจะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ